เที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ ใหญ่กว่าราชมัง สามกีฬาแห่งใหม่ของกัมพูชาใกล้แล้วเสร็จแล้ว โดยสามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ของประเทศกัมพูชานะครับใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้คืบหน้าไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เตรียมใช้เป็นเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบสาม ขนาดใหญ่กว่าราชมังเกือบถึงสองเท่า โดยจากการที่ประเทศกัมพูชานั้นจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้พวกเขาได้จับมือกับรัฐบาลจีน ก่อสร้างสนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ขึ้นมานะฮะ ภายใต้เนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ ตั้งอยู่กลางศูนย์กีฬาแห่งชาติมรดกเตโซ ห่างจากใจกลางกรุงพนมเปญไปทางทิศเหนือราวประมาณ สิบแปด กิโลเมตร โดยตอนนี้ความคืบหน้าในการก่อสร้างสนามมีไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังจากเริ่มโครงการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับสนามกีฬาแห่งชาติแห่งนี้ได้เงินลงทุนจากรัฐบาลจีนมากถึง สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกจุดห้า พันล้านบาทกันเลย โดยการออกแบบสนามแห่งนี้เป็นรูปเรือสำเภาที่กำลังแล่นไปข้างหน้านะฮะ หัวเรือทั้งสองข้างนั้นสูง เก้าสิบเก้า เมตร และจะล้อมรอบด้วยบารายตามรูปแบบเมืองเขมรโบราณ และมีอัฒจันทร์ ห้า ชั้น ส่วนด้านในสนามนั้นจะมีสนามฟุตบอลและก็ลู่วิ่งโดยมีความจุทั้งสิ้นถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่นั่งกันเลยทีเดียวทั้งนี้ประเทศกัมพูชายังไม่เคยเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมมาก่อนนะฮะ และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พวกเขาจะได้เป็นเจ้าภาพซีเกมนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมก็ไปดูรูปกันนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ ทำแบบว่าอลังการงานสร้างนะฮะ ได้งบประมาณมาจากประเทศจีนนะครับ ช่วยในการสร้างครั้งนี้ ผมว่างานนี้กัมพูชาก็ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่น่าลงทุนโดยไม่น้อยเลยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สองพันยี่สิบ นักเตะไทยเล่นในต่างแดนกันกี่คน โดยในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของโรคสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะ อาจจะมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทำให้หลายคนในวงการต้องเริ่มปรับตัวในการเตรียมรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะตามมา หลังจากนี้ในวงการฟุตบอลไทยก็เช่นกันครับผม ทั้งระดับสโมสรและก็ระดับทีมชาตินะฮะ คงต้องหาแนวทางเพื่อเป็นแผนสำรองในกรณีที่เหตุการณ์ทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติ หรือเหตุการณ์ดันยืดเยื้อแบบไม่มีกำหนดตรงนี้คือขั้นตอนของการบริหารการจัดการเชิงแผน เพื่อให้เกิดการปฏิบัติได้จริง รวมไปถึงเยียวยาผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการฟุตบอลไทยก็เป็นไปได้นะครับ โดยโลกของฟุตบอลสิ่งสำคัญมากๆเป็นอันดับต้นๆก็คือเรื่องของทรัพยากรนักเตะนะฮะ เพราะอุตสาหกรรมฟุตบอลบุคลากรกลุ่มนี้จะมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุด การสร้างนักฟุตบอลของแต่ละชาตินั้นให้แข็งแกร่ง นอกจากแผนงานระยะยาวแล้ว การสร้างประสบการณ์ของผู้เล่นให้ยอดเยี่ยมคงต้องเริ่มจากลีกในประเทศของตนเองก่อน ที่จะคัดกลั่นนะฮะผู้เล่นฝีเท้าระดับแนวหน้าของประเทศ ไปโลดแล่นนะผมในลีกต่างแดน เพราะฟุตบอลอาชีพทำให้นักเตะแต่ละคนนั้นมีรายได้ที่แตกต่างกันออกไป เมื่อวัดตามศักยภาพฝีเท้า โดยที่ปี สองพันยี่สิบ อาจจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ผลผลิตลูกหนังไทยออกไปค้าแข้งต่างแดนมากมาย ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงมาตรฐานฟุตบอลที่กลายเป็นที่ยอมรับรวมไปถึงคุณภาพฝีเท้า ที่จะช่วยย้อนส่งกลับมายกระดับทีมชาติไทยนั่นเอง โดยใน list รายชื่อเหล่านี้อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะฮะ แต่นี่ก็คือ สิบสาม ผู้เล่นที่ค้าแข้งต่างแดน รวมไปถึงเยาวชนบางคนที่พอมีความเคลื่อนไหว สม่ำเสมอในการสร้างโอกาสการลงเล่นสำหรับปี สองพันยี่สิบ นั้นผู้เล่นสัญชาติไทย รวมไปถึงทีมชาติไทยในชุดต่างๆนะพาเหรดกันออกไปค้าแข้งในทวีปยุโรป เอเชีย รวมถึงอาเซียน ซึ่งต้องติดตามความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ว่าขุนพลแห่งสยามเหล่านี้จะกลับมารับใช้ทีมชาติไทยในยุคต่างๆ หลังสภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นสงบลงหรือไม่ เชื่อกันว่าแฟนบอลชาวไทยคงตั้งตารอยนฝีเท้าของพวกเขาเหล่านี้ ยามที่กลับมารวมตัวกับผู้เล่นในประเทศนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีใครกันบ้างนะฮะ เริ่มจากคนที่หนึ่ง อาชิตพลคีรีลม อายุ สิบแปด ปี ตำแหน่งกองหน้า ตอนนี้อยู่ที่สโมสร ที เอส วี โรเซนไฮของเยอรมนี ต่อมาคนที่สอง เบนจามิน เจมส์ เดวิส อายุ สิบเก้า ปี เล่นตำแหน่งกองกลาง ตอนนี้อยู่สโมสรนะผม ฟูลแลมของอังกฤษ ต่อมาคนที่สาม ชนาธิป สงกสิน อายุ ยี่สิบหก ปี ตำแหน่งกองกลาง ตอนนี้ประจำที่สโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะของญี่ปุ่น ต่อมาคนที่สี่ กวิน ธรรมสัจจนันท์ อายุ สามสิบ ปี เป็นผู้รักษาประตู ก็อยู่สโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรกับเจ้าเจเหมือนกันนะฮะ ต่อมาคนที่ห้า ธีรทร บุญมาทัน อายุ สามสิบ ปี ตำแหน่งกองหลัง อยู่กับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของญี่ปุ่น ต่อมาอันดับที่หก ธีรศิลป์แดงดา อายุ สามสิบเอ็ด ปี ตำแหน่งกองหน้า อยู่ที่สโมสรชิมิสึเอสเพาของญี่ปุ่น คนที่เจ็ด ตะวันโคตรสุโพ อายุ ยี่สิบ ปี ตำแหน่งกองหน้า อยู่ที่สโมสรเซเรโซโอซาก้าของญี่ปุ่น ต่อมาคนที่แปด ชัยธรเทศสุวรรณวร อายุ สิบเก้า ปี ตำแหน่งกองกลาง อยู่ที่สโมสร เอฟ ซี โตเกียวของญี่ปุ่น ต่อมาคนที่เก้านะฮะ ปรีชาซูซูกิ หรือว่าปรีชาวงศรีแก้ว อายุ สามสิบหก ปี ตำแหน่งกองกลาง อยู่ที่สโมสรโพวิเนีย อาสุกะของญี่ปุ่น ต่อมาคนที่สิบนะฮะผมอานาวิน จูจีน อายุ สามสิบสาม ปี ตำแหน่งกองกลาง อยู่ที่สโมสรเปตาริงจามาของมาเลเซีย ต่อมาคนที่สิบเอ็ดนะฮะผมนฤพล พุทธซ้อน อายุ สามสิบเอ็ด ปี ตำแหน่งกองหลัง อยู่ที่สโมสรมะปรากาของมาเลเซีย ต่อมาคนที่สิบสองนะครับผม เดนิส บูเซนนิง อายุ ยี่สิบเก้า ปี เล่นตำแหน่งกองหน้า อยู่ที่สโมสรซาบาของมาเลเซีย และคนสุดท้ายคนที่สิบสามครับ ก็ชื่อว่าสันติราชนะฮะเวียงอิน อายุ สามสิบ ปี ตำแหน่งกองกลาง อยู่ที่สโมสรคีรีวงศ์ของประเทศกัมพูชานั่นเองครับ โอ้โหนะผมนี่นะฮะ ก็เป็นนักเตะไทยในต่างแดนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่น หรือลีกมาเลเซียนะครับผม หรือว่าลีกไหนๆก็ตามแต่นะฮะ ถือว่าคนไทยนั้นก็ไม่ธรรมดานะ ฝีไม้ลายมือนั้น เป็นที่ต้องตาต้องใจจริงๆครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เคยผ่านมาแล้วสารัชฝากข้อความถึงดาวรุ่งยุคใหม่ของเมืองทอง โดยกัปตันทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับฝากข้อความถึงดาวรุ่งเมืองทองนะฮะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในอนาคต โดยเจ้าตังสารัชอยู่เย็นกองกลางกัปตันทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะได้เผยผ่านเมืองทองทีวีฝากข้อความถึงดาวรุ่งรุ่นใหม่ในทีมที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมนั่นเอง โดยสารัชนะครับผมได้บอกว่าช่วงวัยรุ่นนั้นมันมีสิ่งที่เราอยากลองทำเยอะมากๆเลยนะผมเองก็เข้าใจชีวิตวัยรุ่นนะฮะเพราะผมเคยผ่านมาก่อนแต่ผมก็เห็นน้องๆตั้งใจมุ่งมั่นกันดีหลักๆคือเรื่องของเวลาและก็เรื่องของวินัยในการซ้อม เป็นสิ่งที่ตนนั้นเน้นย้ำเลยก็ว่าได้นะครับผมให้กับบรรดาน้องๆในทีมอยู่เสมอว่านี่คือสิ่งที่นักเตะอาชีพต้องมี เรื่องนอกสนามก็มีเตือนบ้างนะฮะแต่ต้อง control ตัวเองให้อยู่เพราะเราเป็นนักเตะอาชีพช่วงซ้อมก็ต้องมาถึงสนามซ้อมก่อนเวลาอันควรสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงพอจะได้เตรียมพร้อมทุกคนต่างก็ต้องเรียนรู้กันหมดไม่ว่าผมหรือว่าน้องๆแต่เราก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะเราเองก็ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ซะทีเดียวแต่ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับนอกจากนี้สารัชอยู่เย็นยังฝากข้อความถึงน้องๆดาวรุ่ง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาว่าในฐานะกัปตันทีมต้องคอยดูแลเพื่อนร่วมทีมรวมทั้งในฤดูกาลนี้นโยบายของสโมสรก็คือเปิดโอกาสให้บรรดาแข้งดาวรุ่งมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นเท่ากับที่ผ่านมานั้นเราได้เห็นยังบลัดนะฮะหรือว่ากลุ่มสายเลือดใหม่ทั้งวัฒนากรสวัสดิ์ประคร ซันดี้วงเดรีหรือเพชรรัตน์โชติปาระสร้างผลงานให้กับทีมชุดใหญ่กันแล้วล้วนแต่น่าประทับใจทั้งสิ้น โดยแข้งเหล่านี้นะครับผมจะเติบใหญ่อย่างมีคุณภาพนอกเหนือจากมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์หรือรุ่นพี่เองก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน สำหรับสารัชอยู่เย็นนั้นเป็นกำลังสำคัญของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ช่วยทีมเก็บชัยชนะไปได้แค่สองนัดจากทั้งหมดสี่นัดมีหกคะแนนรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนกันเลยทีเดียวอ่าแล้วผมเป็นว่านี่ก็เป็นคำพูดของรุ่นพี่และก็กัปตันทีมนะฮะว่าให้จงเน้นเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องเวลาให้ดีๆครับนี่แหละฮะที่ต้องมีกันในทุกๆอาชีพนั่นเองครับ เราดูข่าวต่อมากันดี แพร่ยูไนเต็ดพร้อม comeback ซ้อมเต็มรูปแบบเดือนกรกฎาคมนี้ โดยโค้ชหนุ่มน้ำอานนท์บรรดาศักดิ์กุนซือใหญ่ของแพร่ยูไนเต็ดน้องใหม่ไทยลีกสองได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมของทีมหลังจากที่ลีกมีกำหนดจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งตามแผนในเดือนกันยายน โดยโค้ชหนุ่มนะได้เผยมาว่าทางสโมสรได้มีการปล่อยนักเตะไปตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วแต่ให้โปรแกรมการฝึกซ้อมดูแลร่างกายให้พร้อมอยู่เสมอกลับไปฟิตตัวเองในช่วงที่อยู่บ้านซะซึ่งทีมงานได้ติดตามการฝึกซ้อมผ่านโปรแกรมวิดีโออย่างสม่ำเสมอ ส่วนเรื่องนะครับผมของการกลับมาฝึกซ้อมตามปกตินั้นน่าจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ทั้งนี้คงต้องรอดูสถานการณ์หรือว่าดูความชัดเจนกันก่อนในทุกๆด้านเหมือนกันแต่กำหนดการคร่าวๆนะฮะที่เราวางเอาไว้ก็จะประมาณนี้ ขณะที่เดียวกันนะครับผมสโมสรที่มีการพูดคุยกับนักเตะเรื่องของเงินค่าตอบแทนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นที่พอใจกันทุกคนครับสำหรับแพร่ยูไนเต็ดนั้นหลังผ่านการแข่งขันสี่นัดรั้งอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนนะฮะผลงานก็คือชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่ง ยิงได้สามเสียไปหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอยู่เจ็ดแต้มนั่นเองครับโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้แพร่ยูไนเต็ดนะผมก็บอกว่าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าจะต้องวางแผนยังไงนะผมซึ่งเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความเตรียมพร้อมของเขาหลังจากที่ลีกมีกำหนดจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งตามแผนในเดือนกันยายนที่ถึงนี้ และนี่นะผมก็เป็นที่ทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ